เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Horizon Zero Dawn นะครับ วันนี้ผมพามาทำ quest ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Hunting Ground นะครับผม ก็คือว่ามันจะเป็น side quest ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเป็นส่วนช่วยขยายจักรวาลของตัวตัวเกม เอ่ออย่างที่เห็นก็คืออันนี้เป็น gameplay ที่ผมอัดไว้ก่อนไม่ได้เล่นสดนะฮะผมมี quest อยู่ สอง ตัวแล้วก็คือ Nora Hunting Ground จะเป็น quest ล่าแรกของเรา แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งผมอ่านไม่ทันขออภัยอ่ามันจะเป็น quest ที่ไม่มีลักษณะเป็นการล่าสัตว์ด้วยวิธีที่เกมกำหนดให้นะครับผมอย่างตัวนี้เป็น quest แรกที่เราจะ
This is the hunting grounds, right?
ต้อง ล่า
What do you do here exactly?
โดยใช้วิธีที่เขากำหนดมี สาม แบบภายในระยะเวลาที่จำกัด
You bear the mark of a seeker.
นะครับ โดยที่แบบแรก
Never seen
จะเป็นการยิง
You have the matriarch's leave to come and go as you like from the sacred land.
ชิ้นส่วน ของ Grazer ซึ่งเป็น monster จักรกล สัตว์จักร กลที่รูป
Yes, but I would have gone even without their permission.
ร่างเหมือนกวาง
Is that so?
นะครับผม จะ มีถัง
Then maybe you and I can speak.
น้ำมัน blaze ถังน้ำมันติด อยู่ด้านหลังอะเหมือน
Truth is,
เป็น
I've had dealings with the Carja.
เจลเขียวๆนะเรียกว่าถังน้ำมัน แล้วกันถังแก๊สถังน้ำมันอะไรก็ไม่รู้
I represent an organization called the Hunter's Lodge of Arcadia.
อ่าแล้วก็
We test promising
ตัว อันที่สองจะเป็น log pile นะครับ
trials the places their peaks.
ให้ฆ่า Grazer
You would be just the kind of person I'm looking for.
ด้วย log pile คือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกองต้น
Why don't you sample the trials and see?
ซุงที่อยู่ตามริมทาง ต้องยิงให้มันแตกออก
Just to be clear, though,
แล้วก็
I'd appreciate it if you kept our conversation in confidence,
ให้มัน ถล่มลงมาทับตัวกวาง แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวที่ยากที่สุดก็คือ
especially when it comes to the matriarch.
ฆ่า Grazer ด้วยการใช้ลวดสะดุดที่ เป็นระเบิด
You're not supposed to be here, are you?
อ่าใครที่ดูวิดีโอของผมมา
No,
ตอนก่อนๆหน้านี้
my friend and I left the sacred land and returned.
ก็อาจจะได้เห็นลวด สะดุดที่เป็นไฟฟ้ากันมาแล้วนะ เวลา
The matriarchs wouldn't approve, to say the least.
ศัตรูเหยียบปุ๊บมันก็จะช็อต น็อกไปอะไรแบบนี้โดน
We're hunters at heart.
เหมือนกับ stun ไป แต่ ว่า
Because we wanted to find the world's new machines.
อันนี้เป็นลวด สะดุดแบบใหม่ที่จะขึงด้วย ระเบิด
That's why the Hunter's Lodge appealed to us.
เมื่อ เอ่อมีตัวอะไรเดินผ่านมันก็จะระเบิด
But Carja wouldn't have us anymore, so
ตูมแล้วก็ตายไปเลยนะฮะ อันนี้คือ Quest Hunting Ground ของตัวนี้นะครับ
Carja was
ตัว quest ที่ผมทำนี้
After a while, it felt like
การคุยกันกับตัวละคร เอ็น พี ซี ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคน
like Carja,
แจก quest นะครับ
like more.
เขาจะเล่าเรื่อง ราวให้ฟังว่า
We started to miss home.
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นเผ่านอ ร่า
So we came back
ที่
and set up our own.
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะออกไปท่องโลกกว้างแล้วก็ชอบ
You think it'll work?
ล่าสัตว์เป็นนายพรานล่าสัตว์หาสัตว์
Staying here without the matriarch's permission?
ที่เก่งกาจ
I'm not sure, but we don't believe in their rules.
ล่ายาก อะไรแล้วก็ออกไปเพื่อที่ จะแบบ
There's a big world out there, and ignoring it doesn't help anyone.
สำรวจโลกอะไร ทำนองนี้นะ ซึ่งมัน ผิดกับกฎของเผ่า นอร่าที่
Tell me about the trials.
The Hunter's Lodge hosts hunting ground trials.
จะไม่ยอม ให้ใคร ไม่ให้สมาชิกในเผ่าเนี่ยออกนอกดินแดน
Each offender has a chance to test their skills.
อ ของ ตัวเผ่า
What do I get for completing them?
ซึ่งเขาเรียกว่า Sacred Ground หรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
Earn an accomplishment,
ห้ามออก
as well as marks, depending on performance.
ออกนอกแต่ว่าคนพวกนี้เนี่ย ออกไปข้างนอก
Two rules.
ซึ่งความผิด โทษของเขาเนี่ยคือการโดนเนรเทศ
What kind of tools?
เป็น outcast
Isn't just about your bow.
เหมือนกับที่
It's about using everything available to you, even your surroundings.
ตัวเอลอยเป็นนะฮะ คือการเล่น quest นี้มันทำให้ผมได้รับรู้เขาเรียกว่าการเมืองของ เอ่อเผ่านอร่าด้วยว่าเออมันมีการ
It's a group of hunters who compete to bring down the mightiest machines in the land.
ระบบการปกครองมันเป็น ยังไง อ่าตัว matriarch หรือแม่ เฒ่าเนี่ยใหญ่ที่สุด
It's run by the Carja in Meridian.
แล้วก็จะลง ความเห็นกันแล้วก็ตัดสิน
You can see it yourself if you win three half-suns from the hunting grounds.
ใจเป็น เป็นเรื่องเรื่องไปนะว่า จะลงโทษใครจะ
Just to warn you though, they're not fond of
ขับใครออกจากเผ่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนพวกยุคกลางที่แบบ
Choose your trial,
มีการ
and I'll tell you how it works.
ตัด X เขาเรียกว่าอะไรนะ excommunic exclamation หรือ excommunication อะไรเนี่ยแหละคือเหมือนแบบ คนที่ทำผิดศาสนาก็จะโดน
Pick one of these trials and I'll explain.
ขับออกไปอะไรแบบนี้ผมไม่แม่น เนื้อหาในหนังสือนี่ต้องขอโทษ
Test your skill with bow and arrow by shooting parts off the backs of the grazers as quickly as possible.
ด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็คือคุยกันแล้วก็อธิบายว่าเออพอเป็นนายพราน
That's a good one.
ตัวเขาเองเป็นเผ่านอร่า แต่ว่าพอออก
Training begins once you slide down a rope.
ไปโลกภายนอกเขาก็ไปร่วมกับเผ่าคาจา ซึ่งเป็นเผ่าเพื่อนบ้านแล้วเผ่าคาจาเนี่ยมีกลุ่มสมาคม นักล่าอยู่แล้วพอเขาไปร่วมเข้า นานๆเข้าไปล่ากับเขาเผ่าคาจาก็ไม่ค่อยต้อนรับเขาอะครับเขาก็เลยกลับมาบ้าน แล้วก็มาทำ hunting ground ของตัวเองนี่เมื่อเมื่อสักครู่จะเห็นว่าภาพมันตัดนะนี่ผมใช้ธนูที่เป็นธนูเทียนะครับก็คือจะยิงออกไปแล้วใช้แรงอัดอากาศดีดทุกอย่างชิ้นส่วนออกมาจากตัวของ เกรเซอร์ ซึ่งทำให้สามารถเก็บ quest ได้อย่างรวดเร็วมากนี่ผมต้องยิงให้ชิ้นส่วนแตกออกมาสิบชิ้น นี่ยิงไปแค่ไม่กี่ดอกเท่านั้นนะฮะแตกเนี่ยครับเห็นชัดเจนว่าหลุดออกมาลุยๆเลยทำเวลาได้ดีมากด้วยนะฮะแล้วก็เอ่อประเด็นที่ผมจะบอกคือตอนเริ่มอัดคลิปขึ้นมาภาพมันมีกระตุกนิดนึงอันนั้นไม่ใช่การตัดต่อนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะมันเกิดจากอะไรแล้วมัน Play สี่ ผมมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ผมใช้ฟังก์ชันอัดเอาจากเครื่อง Play สี่ นะครับก็เดี๋ยวต้องมา รอดูไปอีกสักระยะว่าเอ่อเครื่องผมจะรวนจะเจ๊งจะพังหรือเปล่านะแต่มันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะฮะ อ่าอันนี้ ตัว บททดสอบของนายพรานเนี่ยจบไปแล้วหนึ่งอย่างที่ว่ายิง ให้ชิ้นส่วนของเกรเซอร์มันกระเด็นออกมาจะเห็นว่าเวลาชิ้นส่วนกระเด็นออกมาเรามาตามเก็บได้นะฮะทำให้ของร่วงกราวเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็ เก็บชิ้นส่วนของตัวเกรเซอร์เองได้ด้วย หลังจากที่ทำบททดสอบนี้เสร็จนะครับเราก็จะต้องกลับไปคุยกับ นายพรานคนที่แจก quest ให้เรานะฮะ อืม เก็บให้เสร็จเสีย อ่า นะตรงจุดที่ผม mark ไว้นะต้องวิ่งกลับไป แล้วก็ จะสังเกตว่า ผมเพิ่งรู้ว่าหน้าผาตรงนี้มันปีนได้โดยจุดเหลืองๆนะฮะเกมของโซนี่นี่ชอบทำอะไรสีเหลืองๆเอาไว้สำหรับปีนจริงๆอ่ะแล้วก็กลับมาคุย เขาก็จะตกใจว่าโอ๊ย ทำไมใช้เวลารวดเร็วแล้วก็ทำได้เกรดดีตั้งแต่ครั้งแรกคือรางวัลที่ได้จากการทำ quest เนี่ย จะแบ่งเป็นสามเกรดนะครับคือเหมือนกับเงินเอ่อทองแดงเงินทองเหมือนเหรียญโอลิมปิก
The environment to your advantage.
การตัวตัดสินที่ว่าคุณจะได้เกรด
Shoot log piles to make them fall, crushing machines below.
ดีหรือไม่ดีเนี่ ยอยู่ที่ระยะ เวลาในการทำซึ่ง เกม
Remember, you can use explosions from your blast sling to scare machines into fleeing where you want them to go.
ในหน้าจอ quest เนี่ยเขา กำหนดมาให้ว่า ถ้าอยากได้ rank ทอง คุณจะต้องทำเวลาให้ได้ภายใน สอง นาที ถ้า rank ทองแดงเอาแค่
Perfect. I'll start timing when you start down a rope.
ภายในยี่สิบ นาทีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะ quest ต่อไปนะฮะลำดับที่สองจะเป็นการล่าโดยใช้ท่อนซุงในการฆ่า Grazer ผมสำรวจพื้นที่เล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าฝูง Grazer มันไปอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็เตรียมตัว เนี่ยครับอาณาเขตเมื่อสักครู่คือจุดที่เราสามารถที่จะทำ quest ได้ อ่าแล้วก็ ตอนแรกลังเลว่าจะมา save ก่อน แต่ว่าระหว่างทำ quest อยู่ไม่สามารถ save ได้นะฮะ
To take the trial, slide down one of these ropes and the playing begins.
ถ้าเข้าไป คุยกับคนแจก quest ระหว่างนั้น เขาก็จะให้เลือกที่จะ abandon quest ก็คือ trial ก็คือยกเลิกไปก่อน แต่ว่าผมก็เออคิดว่าช่างมันละกัน จะเริ่มนับเวลาเมื่อเรากระโดดลงนะครับผม เมื่อเราเท้าแตะพื้นปั๊บเวลาก็จะเริ่มนับว่าต้องทำภารกิจให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยครับคือท่อนซุงเห็นไหมฮะ log pile นะฮะเป็นท่อนท่อนซุงเป็นกองท่อนซุง เราจะต้องต้อนตัว Grazer ให้มันเข้ามาในบริเวณนี้ครับ แล้วก็ทำลายตัวที่เก็บท่อนซุงให้มันถล่มลงไปทับ นี่ครับฝูง Grazer อยู่ตรงนี้
Gotta find a way to override their machines.
ทุกอย่าง ไม่เป็นไปตามที่ผมคิดเลยแม้แต่น้อย เอ่อตอนแรกกะว่าจะใช้อุปกรณ์นะฮะ อย่างตัวสลิง เพื่อที่จะสร้างความตกใจนะฮะ จะเห็นว่าไอ้ตัวท่อนซุงเนี่ยมันจะอยู่ขวามือของตัวละครของผมในตอนนี้ ขวามือทางหน้าจอของเราด้วย แล้วฝูง Grazer นะอยู่ข้างหน้า ผมคิดว่าจะทำให้มันตกใจโดยการยิงสลิงลงไปสักหนึ่งลูก แล้วให้มันวิ่งไปทางขวาของผม แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นมาดู ผมยิงออกไปปั๊บ ตกใจจริงครับ แล้วก็วิ่ง แต่เสือกวิ่งไปทางอื่นครับ วิ่งไปทางอื่นนู้นเลยฮะ ไม่ได้มาได้ดังใจผมเลย ผมโอ้คิดว่าชิบหายแล้วกูทำเวลาไม่ได้แน่นอน แต่พอวิ่งตามไป ปรากฏว่ามันเสือกไปวิ่งกองกันอยู่ใต้ท่อนซุงพอดีฮะ ด้านหน้าครับ ผมรีบเปลี่ยนอาวุธอย่างรวดเร็ว แล้วยิงท่อนซุงครั้งที่หนึ่ง ยิงท่อนซุงที่สองถล่มลงมา เก็บได้เฉยเลยพังหมดครับ ตามจุดมุ่งหมายของ quest คือฮามากตอนเล่นเองก็แบบขำว่าแบบ เออก็ดีเนอะหนีไปเข้าทางกูพอดีเว้ย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ อ่า อันนี้ก็คือเราทำเสร็จแล้วนะครับกับ เอ่อ บททดสอบของ การ ล่าสัตว์นะฮะ
I think I'm in the clear.
ผมคิดว่ามันเป็น quest ที่ เหมือนกับเปลี่ยนอารมณ์ของเกมดีนะ เหมือนกับ ถ้า เอ่อ เบื่อการล่าแบบธรรมดาก็มาทำ quest แบบล่าสัตว์แบบเหมือนเป็น challenge อะไรแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็น Watcher ผู้โชคร้ายนะฮะ จัดการทำลายซะ แล้วก็เก็บอะไรมานิดหน่อยต้องกลับไปจุดจ่าย quest ใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ขอรับ เอ่อ quest สุดท้าย quest ล่าสุดท้ายของของของ side quest นี้นะฮะ อย่างที่บอกไปว่ามันมีสามตอน ตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเราทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราจะมาทำ อันสุดท้ายกันแล้ว ปึ๊บ อ่า ฟ้ามืดพอดีนะฮะ แล้วก็อัน สุดท้ายครับ
Proud of you.
ทึ่งอีก แล้วนะฮะว่าโอ้
First time, and you win a blazing sun.
ทำไมทำได้ อ่า ได้ค่าประสบการณ์ค่อนข้างมาก
You're good,
ด้วยนะฮะ
even for a Nord.
แล้วก็ได้ รางวัลเป็นหีบ ซึ่งข้างในก็มีของแบบ random ออกมาให้
Use your blast wire and Carja Tripcaster to bring down grazers.
เรา อ่า quest สุดท้ายครับ อันนี้
I'll be timing you.
จะต้องเป็นการ
Explosions scare them, so melee use your blast sling to drive them into your traps.
ฆ่า Grazer ด้วยลวด สะดุดครับ ซึ่ง ทำจริงทำยากมากนะ ฮะเพราะอย่างที่เห็นว่า
Hope you enjoy it. I'll start timing when you slide down one of the ropes.
เอ่อ เส้นทางที่ Grazer มันวิ่งเนี่ยมันมีหลากหลายครับ ไม่ว่าเราจะต้อนมันไปทางไหน มันก็จะมีทางวิ่งแบบไปทางอื่นทางนู้นทางนี้เสมอนะฮะ อ่า ผมพยายามหา จริงๆแล้ว Grazer spawn จุดเดิมตลอด คือถ้าสังเกต ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ Grazer จะไปโผล่อยู่ตรงไหนตรงนั้นนะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นทุ่งกว้างๆที่หนึ่งเนี่ย เวลาทองแดงคือ ยี่สิบ นาที แต่ถ้าจะเอาเหรียญทองต้องทำให้ได้ภายใน สาม นาที อันนี้ขอตัดนิดนึงนะ เพราะว่า ผมกระโดดลงมาแล้วมันขึ้น quest fail อย่างไม่มีเหตุผล อ่า นี่ครับ จุดที่ Grazer อยู่เยอะๆ สิ่งที่ผมตั้งใจก็คือจะยิงลวดสะดุดเอาไว้รอบๆครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นกับดักนะฮะ กะว่าไม่ให้ใครรู้ตัว และจะทำไปเรื่อยๆรอบๆ เพื่อที่จะให้ต้อนมันทีเดียวแล้วมันระเบิด แต่ปรากฏว่า เจ้า Watcher ตัวหนึ่งที่เดินหลุดออกขวาไปทางหน้าจอครับ มันไปเดินสะดุดลวดสะดุดแล้วแตกตื่นกันหมดเลยฮะ วิ่งหนีทีนี้งานหยาบเลยครับ เพราะว่า Grazer จะวิ่งหนีแบบ วิ่งมั่วฮะ วิ่งไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้วนะฮะ ผมก็จะตั้งใจว่ากะจะวิ่งไปดักหน้า แล้วเดี๋ยวขึง เอ่อลวดสะดุดข้างหน้านะครับ คิดว่าน่าจะพอดักได้บ้างนะ ตรงช่องเขาตรงนี้นะฮะ อ่า นี่มาแล้ว ไม่ยังไม่มีใครรู้ตัว ยิงออกไปหนึ่ง ยิงออกไปโดนโดนตัวสัตว์ก็ไม่ได้นะครับผม อ่าแบบนี้ยิงดักหน้าแบบนี้ได้นะฮะ อ่านี่ขึงเอาไว้นะฮะหนึ่งจุด โอ้มันวิ่งหนีไปไกลอีกแล้วครับโอ้นี่ยากมากนะครับ คือคล้ายๆต้องกั้นใกล้กั้นไกลเอาไว้นะอย่างเช่นว่านี่ยิงเอาไว้เป็นกับดักตรงนี้มันก็ไม่ไม่วิ่งมาโดนเลยนะฮะยิงจนหมดต้องสร้างกระสุนขึ้นมาใหม่กระสุนรั่วสะดุด อ่าอยู่ตรงนี้วิ่งต้อนไปต้อนมาอันนี้ยิงออกไปไกลเกินไม่โดนอะไรเลย อันนี้ก็ไม่โดนอะไรเลยเหมือนกันนะมี Watcher อยู่แถวนี้ด้วย ลวดสะดุดนี่มันเป็นอาวุธที่ยิงโดนศัตรูตรงๆไม่ได้นะครับมันจะไม่มีผลอะไรนะ นี่ครับยิงไปไกลเกินก็ไม่มีผลนะนี่ขึงเอาไว้ช่องนี้กล่าวว่าฟุกฟุกจะมีตัวอะไรผ่านมา แต่ตัวที่ผ่านมากลับเป็น Watcher ครับ เนี่ยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคิว <laughs> ได้ค่าประสบการณ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะ Watcher มันวิ่งตัดไปพอดีอ่านี่ตอนวิ่งตามอยู่ นี่คือสาเหตุที่ผมขึงที่พื้นไม่ได้เพราะว่าผมยิงไปไม่โดนพื้นนะครับ ต้องยิงโดนพื้นถึงจะขึงได้ อันนี้พวกมันตากลายเป็นสีสีฟ้าแล้ว วิ่งมาเจอลวดสะดุดไม่วิ่งต่อด้วย วิ่งหนีย้อนกลับไปอีกทางแล้วขึงไว้ตรงนี้มันวิ่งกลับมาโดนไปหนึ่งตัวพอดีแรงระเบิดค่อนข้างแรงแล้วผมบีบไปทางซ้ายแล้วลวดสะดุดอยู่ทางขวาเรียบร้อยฮะฆ่าได้ตามจำนวนที่ quest ต้องการแล้วก็ได้ภายในเวลาด้วย หลังจากนั้นเราก็เอา quest ไปส่งครับที่คนแจกเหมือนเดิมและ พิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถได้เหรียญทองสาม เหรียญ
You won a blazing sun.
ทั้งสามบททดสอบ
Congratulations.
เปิดช่องทางที่จะให้เรา
You have everything you need to enter the Hunter's Lodge.
ไป เล่น Hunting Ground นะครับเกมล่าสัตว์กันต่อไปใน
Good luck in Meridian.
quest หน้านะ
Of course, you can still run more trials with me.
ก็ ได้มาอย่างยากลำบาก <laughs> ผมเล่นแบบเออเดินไปเดินมาทะเลถลาย ไม่ได้ทำ quest หลัก
I'll be here
แล้วก็ไปเจอ
when you're ready to test yourself.
quest นี้นะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะก็ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ